ถ้าเราหยุดผัสสะด้วยปัญญาก็แยบคายกว่าสิอ่าเป็น
น่าจะทำได้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่พิจารณาแยกองค์ประกอบผัสสะเลยเนี่ยผัสสะมาละ ทางลายเนี่ยทางตาเนี่ยนะ
ครับ
<laughs> ทางหูบ้าง ทางนั่นทางนี้บ้างเนี่ย อ่า
แล้วแล้วถ้าเราจะหยุดหยุดผัสสะที่เขากำลังสร้างครับอย่างเช่น เขากำลังด่าเราเราควรจะทนฟังหรือเราควรจะขยับลุกปุ๊บให้เขาตกใจแล้วเขาหยุดแล้วเราก็ไปเข้าห้องน้ำหรือไปไหนก็ได้ครับ
อ่า อ่า
คือพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าตรัสเรื่องอาสวะในส่วนที่ควรเลี่ยงก็มี
อ่าฮะ
เรื่องในการพูดทั้งติทั้งชม
อ่า
โดยความเป็นจริงโดยการอันควรอะไรเงี้ยครับ
ฮะ อ่าฮะ
คำถามก็คือว่าการทนรับผัสสะกับการสร้างเหตุให้เขาหยุด
แต่ถ้าติแล้วเขาไม่หยุดแล้วมันจะเกิดเรื่องอ่ะเราก็ต้องต้องพิจารณาใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
อ่า
คืออย่างสมมุติ
พิเอ่อพิจารณาว่าไม่เกิดเรื่องดีกว่านะ
ครับ ครับครับ
ถ้าเกิดเรื่องให้เขาก่อฝ่ายเดียวเราไม่ไปก่ออย่างเงี้ยเขาอยากก่อก่อไปเขาอยากก่อเรื่องก่อไปอย่างเงี้ย อ่าแต่เราก็รับรู้รับทราบแล้วก็ปล่อยวาง น่าจะดีกว่าถูกธรรมะกว่านะ
ถูกธรรมะกว่าใช่ไหมครับ
อ่าใช่เพราะเรามุ่งการหลุดพ้นไงเขาไม่ใช่เรื่องของเขาแต่เราอยากหลุดพ้น
ครับ
เราก็สังวรสำรวมอินทรีย์เป็นเต่าหดหัวแขนหดหัวแขนขาไว้ในกระดอง
ครับ
ไม่ยืดหัวแขนขาไปให้สุนัขจิ้งจอกมันกัดกินเอาบางทีเราคิดว่าเราจะโต้ตอบอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็คนพาลมันก็มีวิธีโต้ตอบที่เบี่ยงเบนประเด็นเรื่องอย่างอื่นไปได้มันมีวิธีแต่งเรื่องเยอะแยะไงหยิบตรงโน้นตรงนี้มานิดๆหน่อยๆสร้างเรื่องขึ้นมาเราก็จะแก้กันไม่จบโต้กันไปโต้กันมาอย่างเงี้ย
ครับ แล้วแล้วคราวนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าว่าการการทนเนี่ยมันจะไม่ได้รับภาษาที่เขาจะสร้างหนักขึ้นเรื่อยๆรอการโต้ตอบจากเราอะครับ
ก็
เราจะรู้ว่าฐานะว่าเอ้ยเด็ก
ยอม ยอมตายให้ได้แบบภิกขุชาวสุนาปรันตชนบทใช่ไหมเออถ้าเรายอมตายได้เนี่ยใช่ไหม เออผู้เจ้าถามเนี่ยเนี่ยจะไปที่ชนบทตรงนั้นน่ะชาวสุนาปรันตชนบทเขาดุร้ายนะชอบด่าบริพาทใช่ไหมอ่าภิกขุนี้ก็ไม่เป็นไรดีกว่าเขา ประหารข้าพงด้วยฝ่ามือใช่ไหมอ่าแล้วถ้าเขาประหารเธอด้วยฝ่ามือล่ะดีกว่าประหารด้วยก้อนดินอ่าถ้าอ่าถ้าเขาทำร้ายเธอด้วยก้อนดินล่ะดีกว่าทำร้ายด้วยก้อนท่อนไม้ อ่าถ้าเขาทำร้ายเธอด้วยไม้ดีกว่าเขาทำร้ายข้าพงด้วยศัตราอ่าถ้าเขาทำร้ายเธอด้วยศัตราล่ะดีกว่าทำร้ายข้าพงด้วยอาวุธ ใช่ไหม แล้วถ้าเขาปลิดชีพเธอล่ะ อืมก็ไม่เป็นไร นะสาวกของพระผู้มีพระภาคเนี่ยอิจนาละอาใจในกายที่เป็นที่ประชุมแห่งมหาภูตะทั้งสี่ นะแสวงหาสัตราเพื่อฆ่าตัวเองก็มี ใช่ไหมแต่ตอนนี้สัตรามาอยู่ตรงหน้าเราแล้วไม่ต้องวิ่งแสวงหาเลย <laughs> โชคดีจังๆเลย นะตายก็ตายก็เขาอยากให้เราตายก็ไม่เป็นไร เวลาเขาจะให้เราตายโยมก็สำรวมอินทรีย์นิ่งๆ <laughs> นะดูลมหายใจเข้าลมหายใจออกเอามันจะทำยังไงอะโยมนะมันจะตายแล้วอะใช่ไหมเอ ต่อสู้กันไปก็เท่านั้นน่ะใช่ไหม ก็สำรวมอินทรีย์ดีกว่าใช่ไหมอืม
พระอาจารย์ครับแล้วถ้าเมื่อไหร่ละเมื่อไหร่จะเป็นความรู้สึกว่าเบียดเบียนครับคือความรู้สึกยอมตายเนี่ยถือเป็นการเบียดเบียนตนไหมครับ
ไม่อ่ะก็คือเราเราสละไง ว่าตนเนี้ยไม่ใช่ตนอยู่แล้วกายนี้ไม่ใช่ของเธอทั้งหลายและทั้งไม่ใช่ของบุคคลเราอื่น เราไม่ได้อยากจะฆ่าตัวเองก็เขาอยากฆ่าแล้วเราก็พูดดีๆกับเขาแล้วเขาไม่หยุดไม่เลิกไม่เลิกไม่เลิกก็ปล่อยนิ่งๆใช่ไหมอ่า
แล้วเราควรเลี่ยงไหมครับหมายถึงว่าอย่าง
ก็ก็เลี่ยงก่อนไงหลีกก่อนเลี่ยงก่อนให้เหตุให้ผลก่อนบอกก่อนอะไรก่อนใช่ไหมให้เหตุผลหมดแล้วอะไรหมดแล้วไม่ได้ไม่ได้ก็
ครับ
นะสำรวมอินทรีย์
และอย่างภิกษุที่ว่าเนี่ยเลี่ยงไปเมืองอื่นได้ไหมครับหมายถึงตัวอย่างในในพระสูตรเนี่ยครับ
เออก็เลี่ยงไปเมืองอื่นก็ได้อะนะแต่พระศาสดาก็คงเห็นเหตุปัจจัยแล้วอ่ะอืมเพราะว่าภิกขุรูปนี้ก็ไปสร้างอริยคนให้ได้อีกจำนวนมาก
ครับ
อ่าแล้วตัวท่านก็ผู้เจ้าก็คงมองแล้วว่าคงมีธรรมเครื่องอยู่แล้วล่ะเอาตัวรอดแล้วล่ะ ยังไงไปเมืองอื่นถ้าเหตุมันจะต้องตายมันก็ต้องตายอยู่ดี
ครับ
ใช่ไหม
เพราะว่าพระเจ้าท่านยังตรัสในอาสวะในส่วนที่ควรเลี่ยงก็มีครับ
ใช่
บอกก็
ใช่สิ่งโสโครก
ให้เดินเลี่ยงไปครับ
ช้างดุม้าม้าดุงูดุสุนัขดุอย่างเงี้ย
ครับ
เราไม่ต้องไปวิ่งหามันไม่ใช่อยู่ๆแหมอยากฟิตใช่ไหมไปเข้าซาฟารีเวิลด์เดินเล่นนะสิงโตตะครุบตายพอดีไม่ต้องไปท้าทายขนาดนั้นใช่ไหม อ่าแล้วก็อยู่ของเราธรรมดาอย่างเงี้ยแต่ถ้าเหตุปัจจัยมันเข้ามาเองมันก็ช่วยไม่ได้นะ
ครับแล้ว และอย่างคราวนี้เราจะพิจารณายังไงให้เรารู้ว่าอันนี้เราควรเลี่ยงไม่ควรเลี่ยงหรือควรแลกคือการอดทนเนี่ยมันเหมือนการเข้าไปแลกอะครับ
อืม อืมอืม
แลกว่าอกุศลในใจเราจะเจริญขึ้น
อืม
หรือจะกุศลจะเจริญขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
นะฮะ
ใช้ใช้ตัดสินใจยังไงอะครับ
ก็คือไม่เบียดเบียนตนเองแล้วก็ไม่เบียดเบียนผู้อื่นไง เราเรากล่าวไปเนี่ยการกล่าวของเราเนี่ย มันทิ่มแทงเขาด้วยหอกปากไหม ถ้าทิ่มแทงเราก็อย่าไปทิ่มแทง
ครับ
นะ อ่าเราเราก็ไม่เบียดเบียนนะ ตนเองเราก็ไม่เบียดเบียนผู้อื่นเราก็ไม่เบียดเบียนไงอืมก็ต้องใช้ปัญญาสติปัญญาพอสมควร
ใช่ใช่
พระศาสดาเลยบอกการอยู่กับคนพาลเนี่ยต้องอยู่ด้วยสติและปัญญา ถึงจะเอาตัวรอดได้ นะไม่งั้นก็คือต้องหลีกออกมา กุศลกรรมบทสิบเราต้องวาจาเราต้องทำ พยายามไม่ไม่พูดไม่ดี อ่าเพราะการคิดไม่ดีเป็นเหตุให้พูดไม่ดีการพูดไม่ดีมันมาจากการคิดไม่ดี พระองค์บอกว่าพอมิจฉาสังกัปปะบริบูรณ์เนี่ย นะมิจฉาวาจาก็บริบูรณ์ พอมิจฉาวาจาบริบูรณ์มิจฉาตะก็บริบูรณ์มิจฉาอาชีวะก็บริบูรณ์ไล่ตามกันมาเลย เพื่อนฝูงที่มากับเราก็ ก็จะเป็นพวกมิจฉามาด้วยกัน นะอ่าเพราะมันจะคอเดียวกันไง แต่ถ้าเราอยู่ในศีลในธรรมปุ๊บเนี่ยเขาจะไม่ไม่กล้ามาการพูดคุยของคนมีศีลศีลมันจะเข้ากันไม่ได้การไปในสถานที่มันก็เข้ากันไม่ได้ ก็เหมือนกับคนพอ นั่งสมาธิรักษาศีลปุ๊บเนี่ย นะพวกคอเหล้าเนี่ยจะบอกเลยว่าเพื่อนที่ที่กินเหล้าจะหายไปหมดเลยนะพอเรามาประพฤติดีปุ๊บเพื่อนหายไปบานเพื่อนที่เพื่อนไม่ดีทั้งนั้นเลยมันเบาสบายดี นะอ่ามีเพื่อนดีคนเดียวพอละ หรือถ้าไม่มีเลยก็ไม่เป็นไรอะไรเราพึ่งตนพึ่งธรรมได้ และเพื่อนที่ดีที่สุดคือมรรคมีองค์แปดพุทธเจ้าบอกธรรมะ ดีที่สุดเป็นกัลยาณมิตรที่แท้จริงอย่างนี้ เราลองใช้หลักการของพระศาสดาในการ ตัดสินในการแก้ปัญหาชีวิตทุกอย่างน่าจะดีกว่านะ อ่าแล้วก็อาจจะใจเย็นๆลงนิดนึงก็คือนิ่งๆก่อน อ่าอาจจะใช้เวลานานสักนิดนึงแต่ถ้าคุ้มค่าไหมล่ะแต่สักสองปีสามปีแล้วทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิม อย่างเงี้ยมันก็น่าจะคุ้มค่าใช้การเวลาสักนิดนึง เราอดทนไม่มีการไม่มี feedback กลับไปว่าจะต้องเอ่อโต้ตอบเขาอย่างนั้นอย่างนี้เราก็เฉย เขาทำอะไรมาใส่ร้ายป้ายสีก็เฉย เหมือนพระศาสดาบอกเนี่ยสีมาระบายไปในอากาศเนี่ย สีติดอากาศไหม ก็ไม่ติดใครเขาจะใส่ร้ายป้ายสีเขาจะด่าทอว่าเรา ทำจิตให้เสมอกับดินให้เสมอกับน้ำคนเอาเท้ากระทืบดินเอาจอบมาขุดดินบ้วนน้ำลายใส่อุจจาระปัสสาวะลดใส่ดินดินก็เฉย คือโยมต้องนิ่งต้องนิ่งมากตอนนี้ปัญหาเกิดแล้วเราต้องนิ่งๆทำจิตเสมอด้วยน้ำใครเขาจะเอาของสกปรกโสโครกทิ้งลงในน้ำน้ำก็ไม่อิจฉาละอาใจน้ำก็นิ่งเฉย ทีนี้จะนิ่งได้ต้องมีเครื่องอยู่ไงอยู่ด้วยธรรมะคืออานาปานสติ ก็ให้เรากลับมาทำอานาปานเจริญให้มากทำให้มากนะ เอาธรรมะเป็นเพื่อน